วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องคำถามที่จิ๊บเชื่อว่าทุกคนมีอยู่ในใจ
อืม
คือว่าเมื่อไหร่ฉันจะรวยสักทีฉันทำงานมาก็ตั้งนานทำไมเงินในบัญชีมันก็ไม่กระเตื้องขึ้นมาสักเท่าไหร่นะคะ
อืม
วันนี้ค่ะขอเรียนเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะ ดร.ขวัญนภาชูแสงค่ะเขาเรียกได้ว่าเป็นโค้ชและเทรนเนอร์ด้านจิตวิทยาการจัดการและ NLP ครูขวัญมีวิธีมาแนะนำแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะครูขวัญค่ะ
ขวัญ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ สวัสดี่
ะ
ะ
ค่ะ
ถามเลยตรงๆซื่อๆ เมื่อไหร่ฉันจะรวยสักที
เอ
อืม
ทำงานมาก็ตั้งนานไม่เห็นมีเงินในบัญชีเทียบเท่าระดับมหาเศรษฐีในเมืองไทยบ้างเลย
๋
อืม
อ่ะ
อยากจะรู้ว่าถามเมื่อไหร่ใครจะตอบได้เนี่ย
อืม
อ้าวพระเจ้าเท่านั้นเลยที่จะรู้ว่าเราจะรวยเมื่อไหร่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่น่าสนใจว่าการเดินทางระหว่างวันนี้ไปจนถึงความร่ำรวยเนี่ยเราเรียนรู้อะไรกันบ้าง
ค่ะ
อืม
เรียนรู้อะไรอะคะ
นั่นน่ะสิเพราะว่าเมื่อกี้คำถามของจิ๊บคือคนรวยทำไมถึงรวยจัง
ค่ะ
อืม
แล้วทำไมเราเนี่ยมองไปเท่าไหร่ไม่เห็น
อืมไม่เจอเป้าหมายเออ
ทะเลแห่งความร่ำรวยเลย
ดูมันไกลตัว
เงินทำไมมันถึงไหลไปหาเขาตลอดเลย
ค่ะ
นั่นสิ
เออ
นั่นแสดงว่ามันน่าคิดเหมือนกันว่าในชีวิตเราเนี่ยเรียนรู้อะไรที่เขามีแล้วเราไม่มีบ้าง
อืมค่ะ
อืม
น่าสนใจตรงนี้มากกว่าทำไมถึงไปมองเงินในกระเป๋าเขาล่ะ
ค่ะ อืม
ทำไมไม่มองเขารู้อะไรบ้างทำไมไม่มอง
อืม
อืม
เขาทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
อืม
อื
เออไม่
ม
ถ้าเรามองว่าเขาลำบากลำบนคือเขาจะต้องเปิดธุรกิจทุกวันทำงาน
เคย
ค่ะ
ทุกวันวันนี้เรามีงานทำแปลว่าเราแลกเงินเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
กระแสเงินมันเป็นกระแสโลกยังไงมันก็เป็นกระแสโลกหมายความ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราหลีกเลี่ยงจากการทำงานหาเงินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเรามองว่าในระดับของการหาเงินทุกวันนี้เราทุ่มเทงานขนาดนี้
อืม
เป็นได้ขนาดนี้นี่แหละคือค่าแรงที่โลกบอก
อืม
อืม
ถ้าเราอยากได้มากขึ้นเราอาจจะต้องดูว่าเราขาดอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราอาจจะขาดคนช่วยเหลือไหมเราอาจจะขาดทีมงานคุณภาพไหม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้สนใจงานบางอย่างไหมเราอาจจะมัวแต่ดูถูกตัวเองอยู่ไหมเรา
อืม
ค่ะ
อืม
อาจจะไม่ให้เกียรติกับการงานของเราหรือเปล่า
อืมหรือว่าบางคนเนี่ยจัดการเงินตัวเองไม่เป็น
อ๋อ
เป็นไปได้เพราะ
อืม
อืม
ว่าเรามัวแต่มองว่ามีเงินก็ไปใช้เมื่อไหร่เราใช้เงินแปลว่าเงินไม่ได้อยู่กับเรา
ค่ะ
อืม
เงินมันวิ่งเข้าวิ่งออกผ่านตรงนู้นผ่านตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
อาจจะต้องดูว่าในชีวิตเนี่ยต้องการอะไรกันแน่
เออ
อืม
ถ้าต้องการเงินมากๆต้องเรียกว่าต้องลำบาก
อืม ค่ะ
อืม
ต้องเหนื่อยเส้นทางแห่งเงินเนี่ยมันจะพิสูจน์เลยว่าลงแรงเท่าไหร่
อ่า
อืม
ลงปัญญากับช่องทางเท่าไหร่เพราะเราจะเลือกไม่ปล้นใคร
อืม ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเราจะเลือกวิธีสุจริตเราก็ต้อง
ค่ะ
อืม
ดูว่าคนมีเงินเยอะเนี่ยเขาใช้กลิ่นเยอะมากใช้
อืม
อืม
ช่องทางเยอะมาก
ค่ะ
ทรัพยากรมีเต็มเลยแต่เราจะแลกได้เท่าไหร่
อืม ค่ะ
อ๋อ
เพียงแต่ว่า
อ๋อ
พอเราทำอะไรไปมากหน่อยเราชอบบ่น
อืม
เหนื่อยแล้วไม่ไหวแล
เหนื่อยไม่ไหวแล
อื้
ว้
ม
วยังอีกยาวไกล
งั้นเราก็ลดลงมาเราก็ลดลงมาถ้าหมื่นล้านเราไม่ไหว
ค่ะ อืม
อืม
เราขอล้านหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ล้านยังไม่ไหวลดตัวเลขลงมาเรื่อยๆลดอีกศูนย์หนึ่งก็เป็น 100,000
อืม อืม
อ๋
พอไหวไหม
อืมอืม
ถ้าลดไม่ได้แล้วก็
อ
หักอีกศูนย์หนึ่งเป็น10,000
อืม
ค่ะ
happy กับหมื่นไหมเพราะว่าโลกมันก็มีการใช้จ่ายแบบ10,000 อยู่ให้
อืม ค่ะ
ค่ะ
สบายได้เหมือนกันนะ
ใช
อืม
บางทีความร่ำรวยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ว่าได้เงินเท่าไหร่
่
แต่มันอาจจะเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตในแบบที่ตัว
อืม
อืม
เองมีและพึงพอใจไหม
อื
อ
จริงไหม
ม
ื
คะมันมีความ
ม
จริง
สุขของทุกระดับ
เออ
ค่ะ
กินลาบข้างถนนก็สุข
เออเรา
อืม
ค่ะ
ได้เท่ากับคนกินในเหลานะ
ใช่ ถ
อื
ูก
อ่า
มทีนี้เราต้องมาถามตัวเองแล้วเนาะว่าจริงๆความสุขของเราคืออะไร
อิ่มเท่ากัน อืม นั่นสิ
ความสุขคือยอดเงินในบัญชีเยอะ
อืม
หรือว่าการใช้ชีวิตของเราทำให้เรามีความสุขวิถีชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรา
อืม อืม อืม
จริงๆ
ต้องถาม
อืม
ไม่มีใครก็เช็คเงินในกระเป๋ากันนะ
ตัวเอง ค่ะ
บางทีคนเดินมาหน้าตาน่ารักแต่งตัวดีๆหน่อยเขาก็ทักเราว่าเรามีเงินในกระเป๋าเยอะแต่
ค่ะ อืม
อืม
จริงๆไม่มีใครเอามาโชว์นะคะว่ามีเงินเท่าไหร่
เหมือน เหมือนอย่างบางคนบอกว่าเออเห็นดาราใช้กระเป๋าบางทีกระเป๋าไม่ใช่ของแท้หรอก
ค่ะ
เป็นไป
แต่กลับ
อืม
ได้
มองว่าเออทำไมเขาแบบเออเขาใช้ของแท้แพงอย่างงู้นอย่างนี้เออ
อ๋อ
เกิดความอยากได้อยากมีอยาก
ค่ะ
ใช
เป็นแต่จริงๆ
อื่ ม
อืม
คือเป็นศิลปะการใช้ชีวิตไหม
ค่ะ
ค่ะ
อาชีพดาราทำงานถือกระเป๋าแพง
อืม
มีคนจ้างมากขึ้น
อืม
อืม
แต่อย่างเราถือกระเป๋าแพงอาจจะถูกคนไม่ซื้อของเพราะว่าไหนๆเธอรวยแล้วอย่าไปช่วยเหลือเธอเลย
อืม เอ
อ๋อ
ก็อะไรอย่างนี้
อ
ดูความเหมาะสม
ก็ได้ความเหมาะ
อืม
ด้วย
สมอย่างเงี้
เออ
ค่ะ
ยค่ะ
คนมั่นใจว่าครูขวัญเนี่ยน่าจะมีการโค้ชคนที่มีเงินหลายคนบ้างแหละแล้วก็โค้ชคนที่มีเงินน้อยลงมาบ้าง
ใช
ครูข่วัญเห็น ข้อแตกต่างในมุมมองของคนสองกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
น่ารักมากคนมีเงินก็จะหาบางอย่างที่คน
ค่ะ
ไม่มีเงินเขามีอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อืม
ส่วนคนไม่มีเงินก็มีทุกอย่างที่คนมีเงินเขามี
อืม
แต่ไม่สามารถคว้าเงินได้
อืม
อืม
อ่า
คนมีเงินก็คว้าบางอย่างที่เรามีไม่ได้เช่นความ
อืม อืม
อ๋อ
สุขในครอบครัว
อืม
ค่ะ
เช่นการงานที่มีเวลา
อืม
มาก
อืม
อืม
เนี่ยมันก็เลยเป็นธรรมชาติชีวิตไหมว่าทุกอย่างเนี่ยเราอาจจะทุกข์แค่เพราะเรามองอะไรบางอย่างไม่ได้มองในมุมที่เรามี
ค่ะ
เราอาจ
อืม
อืม
จะกำลังไขว่คว้าสิ่งที่เราไม่มีอยู่
ค่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุว่าอะไรอยากมี
อืม
ค่ะ
อยากรวย อยากจะได้นั้นอยากจะได้นี้แต่บางทีคนมีเงินก็อยากจะซื้อ
อืม อืม อืม
มันซื้อไม่ได้
อืม
ก็เลยทุกข์ที่ไม่ได้
อืม
อืม
ค่ะ
บางทีอาจจะต้องสนใจคำโบราณว่าสุขในสิ่งที่เรามี
อืม
อืม
พอใจในสิ่งที่เราได้
อืม
ค่ะ
น่าจะเป็นหัวใจไหม
อื
อืม
อาจจะต้องช่วยกันฉุกคิด
ม
บางคนเป็นคนรวยก็ไม่สามารถที่จะมีเวลาให้กับครอบครัว
ค่ะ
เป็นไปได้
ได้เพราะเอาแต่ทำธุรกิจทำธุรกิจต่อเนื่องต่อยอดกันไปเรื่อยๆ
ถูก
ทำงาน
บางคนที่ไม่ได้มีมากมายอาจจะมีเวลาให้ครอบครัวมากกว่านั่นเพราะว่าเขาทำงานพอดีกับตัวเขาเอง
ค่ะ ประเด็น
อ๋อ
อืม
คือพอได้เวลามาแล้วไม่ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ใช้เวลาทะเลาะ
อืม
อืม
กัน
อ๋
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ดี
อ
อ่า
เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราไม่มีความสุขซึ่ง
อืม
เออ
จริงๆแล้วชีวิตบางทีอาจจะมีความสุขอยู่แล้วก็ได้
อืม
ถ้ารู้จักคิด
ถ้ารู้จักคิด
ค่ะ
ถ้ารู้จักคิดนะคะ
ถ้ารู้จักเปลี่ยน
ค่ะ
เออ
ถ้ารู้จัก
อืม
เหมือนแปลกมากเลยเท่าที่ฟังครูขวัญพูดเมื่อสักครู่เหมือนกับว่าคนรวยเนี่ยอยากได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
คิด ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าคนที่ยังไม่รวยอยากได้ในสิ่งที่เงินซื้อได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
เออแล้วคุณขวัญก็เลยบอกว่าเออตกลงเนี่ยเราต้องถามตัวเองละ
อืม
ว่าสิ่งที่มีนี่พอเพียงแล้วทำให้มันมีความสุขได้ไหมเราจะ
ใช่
อืม
จัดการยังไงให้มีความสุขมากกว่า
ถูกแล้วเราก็ยังอยากได้อยู่เพียงแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเดินทางแบบเข้าใจ
ค่ะ
ว่าเงินมันสำคัญเนาะอยาก
อืม
อืม
ได้และความสุขก็สำคัญด้วย
อืม
ค่ะ
อาจจะเป็นวิธีการใช้ชีวิตสมดุลไหม
ค่ะ
ที่เราดูว่าเหมาะกับเราคืออะไรกันแน่
อืม ค่ะ
อืม
ก็ขยายช่องทางด้วยแล้วกันถ้าเกิดสำหรับใครที่เฮ้ยฉันมีเป้าหมายเคยเรียนกับครูขวัญแล้วครูขวัญพูดถึงเรื่องเป้าหมายอย่างเช่นสมมติว่าถ้าเราอยากมีเงิน10ล้าน10
ใช่ค่ะ
อืม
ล้านนี่คือพอดีกับเรามากคำนวณเลยใช่ไหมคะครู
ใช่
อืม
คือคำนวณ
ทำเป็น 1วันเลยแต่ละวันเนี่ยเดินขึ้นมาเก็บเงินเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
คำนวณเลยว่า10ล้านเนี่ยสำหรับเรา10ปีพอใจไหมหรือ3 ปีหรือ1 ปี
อืม อืม อืม
ลองดูศักยภาพตัวเองเดินทางให้มีความสุขค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้เงินเท่าที่หวังแล้วเนี่ยเย่เรียนรู้อะไรคะถ้า
อืม
ค่ะ
ได้ก็เย่แจ็คพอตแตก
อื
ใช้ชีวิตแบบนี้มันก็อาจจะมีสีสันมากขึ้น
อืม เหมือนเล่นหวยเนาะ
แล้วอย่างนี้จะไม่เบื่อด้วยนะ
ไม่เบื่อค่ะ
อืม
โอ้
challenge ทุกวันเฮ้ยวันนี้ฉันต้อง
ใช่ทุก
เออ
เก็บตังค์ให้ได้
วันมีเป้า
ใช่
1,000 บาท
หมาย
ค่ะ
1,000 บาททุก
เป็นไปได้
ค่ะ
วัน
ค่ะ
เออ
เออ
ดังนั้นเราก็ต้องเย่ที่เราจนด้วยนะเพราะ
ค่ะ
เหรอ
เรามีเป้าหมาย
ใช่
ไม่เรา
เออ
เออ
เย่เพราะว่าเราใช้ชีวิตเป็นต่างหากใน
อ๋อ
ความธรรมดาที่เรามีเราหาความสุขได้ทุกวันเราก็เย่ได้ทุกวันเหมือน
ค่ะ
อืม
กัน
ค่ะ
เออดังนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ใน
ความทุกข์แทรกแซงเราไม่ได้
สถานการณ์ไหนคุณเย่ได้หมดเลย
ได้เลยอะค่ะ
อืม
ค่ะเออ
ได้เลย
เออก็เจ๋งนะ
ค่ะ
เป็นวิธีคิดค่ะให้ใช้ชีวิตได้เพราะจริงๆเราเป็นสมบัติของโลกอย่างที่บอก
ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าโลกก็ให้กิจกรรมแบบนี้ค่ะ
อืม
คุณมีเงินคุณก็ต้องเสียบางอย่าง
อืม
คุณไม่มีเงินคุณก็ต้องอยากได้เงิน
อืม
ชีวิตมันเป็น zero sum game ฝรั่งบอกก็คือมีได้และมีเสีย
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
วันไหนเราได้ก็ยินดีไป
ค่ะ
วันไหนเราเสียก็มองคนอื่นเขาเสียมาตั้งเยอะเพราะคุณมัวแต่ได้อยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแลกกันไปแลกกันมาชีวิตมันก็
อืม
อืม
จะมีความสุขได้ทุกวัน
อืมบางทีเนี่ยเขาบอกว่าคนเราที่แบบว่าเงินไม่ไหลเข้าเพราะมี
อืมดีค่ะ
blockage มีอะไรบางอย่างที่แบบติด
อ่า
ตันท่อเอาไว้แล้วตรงที่ตันตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันคืออะไร
อืม
ใบหน้าค่ะใบหน้ายิ้มไม่เป็นภาษาไม่เพราะคนไม่รักเงินอยู่ใน
อะคะ ใบหน้าเหรอคะ อืม
อืม
กระเป๋าคนคนไม่รักเราเขาก็ไม่ให้ตังค์
อื ม
ยิ้มกว้างได้เลย
เรา
ต้องยิ้ม
<laughs>
พูดจาไพเราะ
พูดจาไพเราะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เออเอาจริง
มี
เออ
นะ
งานไหนก็จะนึกถึงจิ๊บเพราะว่าจิ๊บสวัสดีค่ะความ
อ่า
เออ
เออ
รักเท่านั้นแหละที่จะทำให้มนุษย์สื่อสารกัน
อืม ค่ะ
รักกันและมอบสิ่งดีๆให้กัน
อ
อืมอื
ื
ม
ม
อ่ะจริงนะอย่างถ้าเกิดว่าคุณสามีที่บ้านไม่รักคุณภรรยา
ไม่มีตังค์นะคะ
จะไม่มีเงินสักบาทไปถึงคุณภรรยาแน่นอน
ถูกต้องค่ะถ้า
อืม
หรือ
รักจะเป็นยังไงคะ
ถ้ารักก็จะให้ได้ทุกอย่างมีเงินก็เอามาให้หรืออย่างเรารักลูกอย่างเงี้ยคุณแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านถ้าไม่รักลูกค่าขนมก็ไม่ให้มัน
อืม อืม
ไม่
กินนะ
เออไม่
ให้ค่ะ
เอาไปทาเล็บเสริมสวยแต่งหน้าของเราดีกว่า
เห็น
เออ
เอ
ด้วยค่ะ
ดังนั้นไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์หรืออะไร
อ ใช
ค่ะ
่
ง่ายๆเลยที่ครูขวัญบอกว่าสิ่งที่จะดึงเงินยิ้ม
ยิ้มนะ
อืม
พูดจาไพเราะ
ยิ้มใช่ค่ะ
อืม
แค่เนี้ยคนก็อยากจะควักเงินให้คุณ
เพราะ
ใช
แล้ว
เงินอยู่ในกระเป๋าคนนะคะเราจะ
่ เออเนี่ย
ค่ะ
ควักให้แต่เมื่อเราอารมณ์ดี
นี่ไงหนูบอกหนูเป็นนักร้องจะได้ทิปทั้งทีหนึ่งเนี่ยนะคะก็ต้องยิ้ม
อืม ค่ะ ยังไง
เออ
คุยกับลูกค้า
อ่า
ค่ะ
จ๊ะจ๋าว่าไป
เออจริง
อาทิปมาซะอย่าง
ถูก
แต่คุณเคยเห็นไหมแม่ค้าส้มตำบางร้านอ่ะ
นั้น อืม
บูดบูด
อืม
ตำ หน้าขึงขัง
หงุดหงิด
เออ
แต่อร่อยอะคนก็มากินอยู่ดีนะคะครูขวัญ
อร่อยคนก็ไปกิน
แต่ถามจริงๆมากี่คนนะคะเพราะว่าบาง
อืม
เออ
คนที่เขาติดอร่อยกับร้านบางร้านไม่อร่อยแต่พูดจาน่ารัก
ค่ะ
บางทีมันหลายๆอย่างประกอบกัน
ใช่
ค่ะ
มีฝีมือแล้วส่งยิ้มอีกนิดนึงลูกค้าจะยาวไปถึงท่าพระจันทร์นะ
เออ อืม
เอ
เออหรืออย่างบาง
อ่
อ
คนบอกว่าขึ้นแท็กซี่ทั้งนั้นที่
า
อ่า
เราไม่ได้โทรเรียกถ้าโทรเรียกเนี่ยเราต้องจ่ายเพิ่มอีก20บาทแต่ไม่ได้โทรเรียกเขาแต่เขาพูดจาดีเหลือเกิน
อืม ใช่ เออ
แล้วก็ทิปใช่ไหม
กว่าจะส่งเราถึงบ้านนะอธิบายเล่าให้เราฟังถึงข่าวสารบ้านเมืองอยากฟังเพลงอะไรครับเปิดแอร์เย็นๆให้เรานั่ง
อืม ค่ะ
อ่า
ขับไปถึงบ้านแน่อยากจะให้เพิ่มซะอย่างนั้น
ใช่
อืม
ค่ารถ80บาทเอาไป100เถอะค่ะไม่ต้องทอน
เออ
เออ
อ๋อ
ให้เลยนะให้เลยแท็กซี่แท็กซี่เนี่ยขอร้องว่าให้เลยค่ะให้ทิปแท็กซี่เลยค่ะ
อยู่ดีๆก็ให้เลย
ค่ะ
อืม
เพราะเป็นอาชีพที่ต้องอยู่กลางแดดถ้าใครขับรถ
อืม
อืม
กลางแดดจะรู้ว่าเหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
มาก
แล้วจริงๆเป็นอาชีพที่ต้องบริการบางครั้ง
ค่ะ
ความสุขเล็กๆที่เขาได้คือการที่เรานึกถึงเขาใ
อืม
อืม
ห้เลยค่ะ20-30 บาทให้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วบางทีเหมือนการที่ให้เนี่ยมันก็ไหลกลับมาสู่
แนะนำ
ใช
เรา
ไหลกลับ่มา
บ้างนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้เราก็เลยได้เคล็ดลับค่ะทำยังไงให้เราจะแบบรวยคิด
อืม
ค่ะ
เออ
ยังไงให้
อืม
ให้เราร่ำรวยทุก
รวย ใช่
อืม
มิติ
รวยทุกมิติมีทั้งความสุขมีทั้งทรัพย์มีทุกอย่างที่เราอยากจะมี
ใช่ค่ะ
โดยที่บางทีเราก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าด้วย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะเรามีทุกอย่างแล้ว
ถ
อืม
นะคะใช้มันใหู้
จริง
ก
เป็นเท่านั้นเองวันนี้ขอบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณครูขวัญด้วยนะคะสำหรับข้อคิดดีๆขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ะ
ะ
ะ
เข้าไปติดตามครูขวัญได้นะคะใน
อย่าเพิ่งไปไหนจ้า
Facebook ค่ะครูขวัญขวัญนภาชูแสงเข้าไป
ค่ะ
search เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆพิมพ์ภาษาไทยเจอเลย
ใช่คลิกไลค์แล้วก็มีข้อคิดดีๆให้
ก็มี ข้อคิดดีๆเก๋ๆเนาะ
ใช่ จ้าอย่าเพิ่งไปไหนค่ะเบรกหน้ากลับมากินฟินิตี้กันต่อจ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
อนิสาคลินิก โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์